เป็นการพบกันระหว่างเพชรอุบล ส.ก้องเกียรติกับเพชรสารภีโชติบางแสน พิกัดน้ำหนักกันที่109 ปอนด์ครับ สำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับธีรวุฒิศรีละคร ให้คะแนน3ท่านอารันนุชกลางสุรเชษฐ์เก้าวงและพงษ์พัฒน์ว่องไวครับ
บนเวทียกที่ 1 ครับ คู่ที่ 5 ของรายการครับเพชรอุบล ส.ก้องเกียรติครับลงไปทางด้านมุมแดงครับน้ำเงินเพชรสารภีโชติบางแสนน้ำหนักที่ตกลงสู้กันก็คือ108 ปอนด์ครับดูครับ รูปร่างช่วงชกนี่มุมแดงครับดูได้เปรียบในเรื่องความสูงครับแต่ว่าส่วนหนาแผ่นหลังของกล้ามเนื้อครับทางด้านเพชรสารภีครับดูได้เปรียบ คนละอย่างคนละแบบแล้วครับเกมจะจบแบบไหนจบอย่างไรครับ ที่สำคัญครับมวยคนละทางด้วยครับซ้ายกับขวาครับ
ฝ่ายแดงนี่เมื่อเช้าก็มาลดเยอะเหมือนกันนะครับ เพชรอุบลนะครับโอ้แต่ว่าทำน้ำหนักได้นะครับพิกัดเท่ากันเลยครับรูปร่างดูได้เปรียบด้วยครับวันนี้
ดูครับมองจากมุมกล้องตรงนี้นี่ความสูงพอสมควรครับที่ทางด้านเพชรอุบลได้เปรียบครับอุ้ย ตวัดแข้งขวาขึ้นบนครับแต่ว่ายังระวังตัวทันครับทางด้านเพชรสารภีครับ ดูครับเตะขาเจาะยางพับในครับ ขยับโยกเข้าไปครับ อีกคนหนึ่งใหญ่ยาวครับอีกคนหนึ่งหนักแรงครับเกมจะจบจะออกมาในรูปแบบไหนครับ ซ้ายกับขวาใครออกก่อนชิงออกก่อนก็ได้เปรียบครับ ขยับกดดันตั้งแต่ต้นๆนะครับทางด้านเพชรสารภีครับมวยทางด้านมุมน้ำเงินครับ เห็นได้ชัดเจนครับเก่งพลังกำปั้นซ้ายนี่รอปิดบัญชีได้ทุกวินาทีครับอย่าเผลอมือตกกาดหล่นครับทางด้านเพชรอุบล
เพชรอุบลได้เปรียบครับอุ้ย แข้งขวาขึ้นบนครับแต่ว่ายังวางตัวทันครับทางด้าน
หมัดหน้ากระแทก
เพชรสารพีครับ
นำทางเข้าไปครับยังขาดเกินอยู่ครับจังหวะของทั้งสองคนครับ
เตะขาเจาะยางพับในครับ
ช่วงยกแรกก็ศึกษาดูใจดูอาวุธคู่ต่อสู้ครับว่าจะมาในรูปแบบไหนครับ
ขยับโยกเข้าไปครับ ได้ยาวครับคนนี้หนักแรงครับนี่กระจก
ถีบหน้าขาทำลายจังหวะขยับซ้ายยาวๆยังติดบังครับ
จะมาในรูปแบบไหนครับ อย่าเผลอมือตกการลงครับทางด้านเพชรอุบล
เพชรสารพี
ยังดูชั้นดูเชิงกันก่อนนะครับ
แทก
เพียงยกแรกเท่านั้นแต่ก็เริ่มบอกอาวุธกันบ้างแล้ว
ทางเข้าไปครับ ขาดเกินอยู่ครับจังหวะของทั้งสองคนครับ
เพชรสารพีนั้นเล็กกว่านะครับ
ก็ศึกษาดูใจ
มวยซ้ายนะครับค่อยๆขยับเข้าไป
ดูอาวุธคู่ต่อสู้ครับว่าจะมาในรูปแบบไหนครับ
เพชรอุบลนั้น ดูจะเก๋าเกมใช้ได้นะครับมีจังหวะออกแข้งขวาสวยๆแล้วก็มีหมัดสลับด้วย
ขยับซ้ายยาวๆยังติดบัง ที่
เอาเพชรสารพีก็ยิงซ้ายเข้าไปนะครับลำตัว
ยังดูชั้นดูเชิงกันก่อนนะครับ
เอาแลกกันแบบนี้
ยกแรกเท่านั้นแต่ก็เริ่มออกอาวุธกันบ้างแล้ว
โอกาสนับน็อกจะมีให้เห็นหรือเปล่าครับ
ดูครับนี่ครับฮุก
เล็กกว่านะครับ
ขวามาแล้วครับสั้นๆของเพชรสารพีครับ
มวยซ้ายนะครับค่อยๆขยับเข้าไป
ดูครับขวาคืนไปครับพยายามเตะไปที่
ดูจะเก๋าเกมใช้ได้นะครับมีจังหวะออกแข้งขวาสวยๆแล้วก็มีหมัดสลับด้วย
บริเวณต้นแขนครับทางด้านเพชรอุบลครับ สาอุ้ยศอกขวาครับก้าวเข้าไปงัดดื้อๆครับแต่ว่า
เพชรสารพีก็ยิงซ้ายเข้าไปนะครับลำตัว
ยังโดนไม่เต็มเป้าครับแหม
แบบนี้โอกาสนับน็อกจะมีให้เห็นหรือเปล่าครับ
เฉียวถากไปนิดนึงครับ
ดูครับนี่ครับ
เป็นความโชคดีของทางด้านเพชรสารพีครับแหมประเจียดครับหลุด
ขวามาครับสั้นๆของเพชรสารพีครับ ดูครับขวาคืนไปครับพยายามเตะที่
ถอดออกเลยครับ ขยับเดินต่อครับดูครับ
บริเวณต้นแขนครับทางด้านเพชรอุบลครับ
ดูหมัดซ้ายเขาให้ดีๆครับวันนี้ครับ
สาว
โยกเข้าไป
ศอกขวาครับก้าวเข้าไปงัดดื้อๆครับแต่ว่า
ขยับ
ยัง
เกี่ยวได้ครับแต่ว่ายังโต้ไม่ได้ครับหมดยกที่1ครับพักให้น้ำแก้เกมแล้วเดี๋ยวมาสู้กันต่อครับ
โดนไม่เต็มเป้า
20,000 บาทนะครับรูปร่างเล็กกว่าไม่สนแล้วครับพยายามจะเบียดเข้าหา โอ้โหโชว์เก๋าเลยนะครับเพชรอุบลหมัดหน้าคอยแย่ไว้แต่เพชรสารพีนี่ก็แรงทุกลูกนะครับพยายามจะบวกเหมือนกันไม่สนเพชรอุบลก็มีศอกโอ้ยเอาแล้วครับโดนหมัดเข้าไปทำท่าจะแกว่งผงะออกมาเลยนะครับเพชรอุบลเพชรสารพีเริ่มได้ใจเริ่มเบียดเอาแล้วครับทั้งศอกทั้งหมัดแล้วนะครับตอนนี้เร่งเป็นการใหญ่ครับ
นี่ครับอย่างที่ผมบอกครับจับตาดูพลังกำปั้นของเพชรสารพีให้ดีครับและยิ่งก่อนเปิดตัวยกที่2นี่มีฉีดยามาด้วยครับ
ก็มีศอกโอ้ยเอาแล้วครับโดนหมัดเข้าไป
ความฮึกเหิมแน่นอนครับโอ้ยฮิรันม้วนแผ่นดินครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ
ทำท่าจะแกว่งผงะออกมาเลยนะครับเพชรอุบล
โดนครับแต่ว่าเป็นความโชคดีครับยังไม่เต็มครับหมัดขวาบวกเข้าไปขยับศอกซ้ายงัดคืนมาเตะขาเจาะยางครับพยายามจะบวกศอกสู้ครับทางด้านเพชรอุบลครับดูครับโดนเข้าไปแล้วแกว่งครับโอ้ยศอกซ้ายครับบังลี
ดูว่ายังเมาอยู่นะครับก็อยู่ที่เพชรสารพีแล้วนะครับตอนนี้พยายามจะเบียดจะเช็คบินให้ได้โอ้โหโดนเข้าไปเยอะเหมือนกันแล้วครับเพชรอุบลเอามาดูเบียดขยับ แม่นไม่แม่นต้องรอแม่นแม่นแล้วนะครับแบบนี้
ดูครับโดนอาวุธทั้งสองคนครับทั้งสองมุมครับต่างคนต่างโดนครับใครจะอยู่ได้ครับดูครับศอกขวาบวกขึ้นมาครับ
ตอนนี้พยายามจะเบียดจะเช็คบินให้
สายปักเข้าไปครับขวาฟันเข้าไปที่โอ้
โอ้โหโดนเข้าไปเยอะเหมือนกันนะครับ
จังหวะนี้ครับ กรรมการให้โอกาสครับไม่นับครับเดินต่อครับทางด้านเพชรอุบลเหมือนจะได้ใจครับ
เพชรอุบล เอา มาดูเบียดขยับ
เลือดกบปากไปหมดแล้วครับอุ้ยหุกซ้ายครับ
ต้องรอแม่นแล้วนะครับแบบนี้
อุ้ยบังลี่
แลกกันแบบใครดีใครอยู่เลยนะครับมาถึงตอนนี้ต่างฝ่ายต่างโดนด้วยกัน เพชรสารภีนี่เวลาต่อยหมัดก็ทำได้ดีนะครับเล่นเอาโอ้เพชรอุบลนี่แกว่งไปแกว่งมาเหมือนกันแต่เพชรอุบลก็พยายามจะบวกนี่แหละครับ
โอ้ยโอ้
เป็นจังหวะบวกศอกแล้วครับ
จังหวะนี้ต้องนับครับอาจารย์ธีรวุฒิศรีนครครับนับถึง7ถึง8ครับไล่มุมแดงเข้าก่อนครับเข้ามุมกลางครับ
เพชรสารพีนี่เวลาต่อยหมัดก็ทำได้ดีนะครับเล่นเอา
ไหวไม่ไหวครับ สับมือชกต่อครับรอดไม่รอดครับดูครับขยับ
โอ้เพชรอุบลนี่แกว่งไปแกว่งเอาละครับเบียดเข้ามาอีกชุดหนึ่งเพชรสารพีโอ้
ซ้าย โอ้จบเลยครับจังหวะนี้ครับ
ยุติการชกเลยนะครับเพียงยกที่2เท่านั้นครับ ก็เป็นเพชรอุบลนะครับส.ก้องเกียรติเป็นฝ่ายชนะ TKO เพชรสารพีไปในยกที่2ครับ
สับมือชกต่อครับรอดไม่รอดครับดูครับขยับ